ตึกเก่าร้าง ย่านบางเขน สถานที่เกิดเหตุ อาคารพักอาศัย สูง 5 ชั้น ที่ปัจจุบันถูกปิดตาย ตั้งอยู่ใกล้ทางด่วนบางเขน เหตุการณ์จริงที่เริ่มต้นจากเสียง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2552 ณ อาคารพักอาศัยเก่าแห่งหนึ่ง ที่เปิดให้เช่ารายเดือน ชั้นบนสุดคือชั้น 5 ห้อง 504 ผู้เช่าเดิมเป็นหญิงสาวอายุประมาณ 24 ปี ทำงานร้านเสริมสวยใกล้ห้องพัก แต่หลังจากย้ายเข้าอยู่เพียง 2 สัปดาห์ เพื่อนข้างห้องเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ทุกคืนประมาณตี 2 ถึงตี 3 จะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคืนคล้ายเสียงกรีดร้องดังแว่วออกมา ตอนแรกคิดว่าเธออาจทะเลาะกับแฟน หรือมีปัญหาส่วนตัว แต่สิ่งที่แปลกคือ ทุกครั้งที่เพื่อนห้องข้างๆ พยายามจะไปเคาะประตู ห้องกลับเงียบ และวันถัดมาเธอจะพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และยิ้มปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นเพื่อนบ้านคนหนึ่งกลับห้องดึก เดินผ่านหน้าห้อง 504 แล้วเห็นว่าประตูเปิดอยู่เล็กน้อย ด้วยความเป็นห่วงจึงลองเคาะเรียก ไม่มีเสียงตอบ แต่ในความเงียบ ได้ยินเสียงเหมือนคนหายใจแรงมากอยู่ในห้อง เขาเปิดไฟฉายส่องเข้าไป และพบว่า หญิงสาวเจ้าของห้อง นอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียง ใบหน้าเริ่มเขียวคล้ำเหมือนขาดอากาศ และที่น่ากลัวคือ ริมฝีปากเหมือนถูกฉีกกว้างจนเกินธรรมชาติ ตำรวจสรุปว่าเสียชีวิตจากการกินยานอนหลับเกินขนาด แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเหตุใดสภาพศพถึงผิดปกติ หลังจากเธอเสียชีวิต ห้อง 504 ก็ถูกปิดเงียบ แต่เสียงร้องไห้ยังไม่จางหาย หลายคนที่อยู่ใกล้ๆ ยังได้ยินเสียงคล้ายเดิม มีชายคนหนึ่งซึ่งเข้ามาทำงานซ่อมแซมในห้อง บอกว่าเห็นเงาผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่ปลายเตียง พอหันไปดูอีกที ไม่มีใครอยู่ในห้องแล้ว และที่น่าหลอนที่สุด แม่บ้านของอาคารเล่าว่า เสียงกรีดร้องมันยังอยู่เหมือนเดิมเลยลูก มันไม่หายไปไหน ยิ่งคืนไหนฝนตก จะได้ยินชัดเป็นพิเศษ ปัจจุบัน ห้อง 504 ถูกปิดตายถาวร เจ้าของตึกให้ล็อกกุญแจ และไม่ให้ใครใกล้ชิด แต่ถ้าคุณผ่านไปแถวนั้นในคืนฝนตก และเงียบพอ คุณอาจได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ จากชั้น 5 เสียงที่อาจกำลังเรียกใครบางคน ให้อยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดไป